ต้องลุ้นเซอร์เป็นตี้เอออันนี้ไงแซกมึงกดมึงมึงกดจะให้เจอเพย์สี่สี่คนอ่ะสบายเลยยังไงมึงก็ทำผ่าน <laughs> มึงกดเจอเพย์สี่สักสี่คนอ่ะนิ่มๆเชื่อกูเว้ยแซก กดให้เจอเพย์สี่สี่คนอ่ะโอกาสผ่านแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยทำไมพี่เอกเขาลง stream แล้ววะ ทุกคนเขาไม่เล่นยาวเหรอเขาไปไหนอ่ะ อะไรอ่ะร้านค้าชั้นต่ำร้านค้าชั้นต่ำนี่แหละบ้านสามหน้าต่างโอ้ยไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่ อุ้ยของแบบซ้าย กูเจอตัวทำเกมกูแล้วเว้ยแซก กูกูเจอตัวทำเกมกูแล้ว อันนี้ตัวทำเกมกูเลยแซกเอ้ย หนึ่ง เฮ้ยไม่แน่ว่ะแซกตอนนี้กูบอกเลยว่าไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ แบบนี้ไม่แน่ว่ะแซก เอาลุงทำดีลุงทำดีลุงลุงหลังตรงไหนลุง ไหน โอ้โหไอ้นั่นวิ่งไปแล้ว ยากว่ะ มันไม่อยู่ด้วยกันน่ะ ต้องให้มันมาชุบครับผมจะไม่อุ้ม เอ้ยหรือว่าอุ้มดีวะ อุ้มดีวะ โอ้โหลุงสวยเลยลุง เฮ้ยมึงอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งช่วยไอ้สัส ลงออกขวา โอเค คนอยู่ไหนวะ นู่นนู่นนู่น enemy spotted enemy spotted Enemy spotted enemy spotted Enemy spotted enemy spotted อืมเด็ดแม่เอ้ยต้องเกมนี้แหละไอสัตว์มันล้างหน้ากันยับเลย ไม่เกมนี้จะเป็นเกมไหนวะ ไม่เกมนี้จะเป็นเกมไหน มันวิ่งเข้ามาหากูเลยไอ้ลุง โทเทมกูแตกแล้วแกะโทเทมกูกูฆ่ามึงก่อนเลยดีกว่า อันนี้ผมอันนี้มันตายแล้วผมฆ่าแม่งออกก่อนจากเกมก่อน ประงาดแกะโทเทมผม โอ้โห แถวบ้านเรียกหน้าด้านหลังแถวบ้านเรียกหน้าด้านหลัง แถวบ้านเรียกหน้าด้านหลัง เอาหมดจากเกมไปก่อน ติ้ง ไปสองตรงนี้สองแน่นอน ตรงนี้สองแน่นอน อีกคนอยู่ไหน โอ้ยยัดแม่มึงมึงที่ไปไหนเนี่ย ไอ้ลุงปะเนี่ย หัวสะบัด เดี๋ยวรอไอ้ลุงครับไอ้ลุงนี่เล่นไม่เป็นแน่นอนครับเดี๋ยวมันวิ่งมาช่วยแบบเออเอออ่ะมาแล้วมาแล้ว ลุงแต่เลยลุง พี่ลุงไปไหนวะ ไปลุงไปฮิวไปฮิวฮิวเลยฮิวฮิวขึ้นมาเอาเลย เออลุงไปไปไปลุงลุงวิ่งลุงวิ่งไปเลยลุงไปไปเลยไปเลยไปเลยเอานู่นนู่นนู่นลอรี่ลอรี่ไปลอรี่ ลอรี่วิ่งไปไหนอะ โอ้โห จีเนีย ผมไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ครับคือมันแบบมันเก่งอะคนมันเก่งอะเนาะอืมดูเอาดีกว่าว่ะ คือคนมันเก่งอะมันยังไงก็เก่งแหละอืมฉลาดอะอืมมันคือเก่งอย่างเดียวไม่ต้องฉลาดด้วยของอย่างเงี้ย จบนะครับเกมเดียวนะครับ easy quest เคิร์ดยากตรงไหนเนี่ยใช้สมองดิเออ เอ้าไอสัตว์นั่นไม่ตายนี่ <laughs> ไง โธ่ คือคือ คือมันต้องมีสมองด้วยครับเวลาเราทำอะไรพวกนี้ต้องฉลาดนิดนึง อีเหี้ย โถ่ นี่ทำครั้งแรกนะครับผมผมไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกจริง นี่ผมทำครั้งแรกเลยครั้งเดียวพอ เออ ใครเขาทำหลายกงหลายเกมอู้กาก ทำครั้งเดียว <laughs> เออว่ะลืมปล่อยลุงออกเลยเฮ้ยลุงขอโทษนะ เมื่อกี้น่าปล่อยลุงออกครับลืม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  <laughs> โอ้ <laughs> ผมลืมปล่อยลุงเลยผมขอโทษผมลืมผมลืม เออน่าจะปล่อยลุงออกครับลุงไม่ใช่เขามันมันเป็นเพสี่ด้วยแหละมันถึงทำผ่านนะ <laughs> ลุงมันไม่เป็น แซกดูดีกว่า นี่เกมเดียวแซก ว่าไงวะ มึงว่าไงวะแซกเกมเดียวอ่ะเออ สวัสดีซุปไงเกมเดียว <laughs> โอ้โห ลุง เราจะจดจำนายตลอดไปนะครับผมอะไรอ่ะไม่เชื่อเลยเนี่ยวาลไครี่ เอ็กซ์ ดับเบิลยู เกมเดียวปะ <laughs>